โซ่ยังไม่ได้ซื้อเลย
ใช้ยูโร
รถมันสั้นอ่ะมันสะบัดง่ายไปหน่อย มันได้ขับสี่
โอ้ไม่รู้ว่าเอายูโรมาผมจะได้เปลี่ยนไปลองเซนติเนล
เออ
คัน
โอ้โห
โอ้โห
มันค่อนข้างง่าย
ขับสี่แม่ง
น้ำหนักเออมันคันน้ำหนักมันได้ โหปิดถนนด้วย
อยู่ถนนนะ
โอ้โห
เนี่ย
เฮ้ยเป๋
อ่ะ
ดู
เป๋
แม่งแบบสะกิดเนินนิดนึงแม่งเป๋แหละ
ไปไหน
รถรถแม่งสั้น
ไปไหน
รถทั้งสั้นทั้งเตี้ยไอ้เหี้ยนันเสือกขับสี่อีกโอ้โห ถ้ามันขับหน้า ถ้ามันขับหน้าเหมือนขับก็ว่าไปอย่างโอ้โหเบรกอย่างแย่ โอ้ย ถ้ามันขับหน้าเหมือนขับก็ว่าไปอย่างนะไอ้นั่นมัน
เปิดบอร์ดใช่ไหมเนี่ย
ไอ้นั่นมันหน้าไว
ที่พี่หาเห็นนะไม่มีเนาะ
อ๋อไม่มีบอทนะ หรือว่ามาตั้งได้วะเดี๋ยวต้องลองจบรอบนี้เดี๋ยวผมก็เพิ่งเคยเล่น
ว่า ไม่ ต้องลองจำได้กัน
ตั้งได้ปะหรือเปล่าไม่รู้
ต้องลองไปดูข้างหน้า
ถ้า traffic ใช่ไหม traffic ใช่ไหมเออ traffic
เออ
โอ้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 ย
โอ้ย
นี่น่าเป็นเซตค่าพื้นฐานที่เขาเซตมาให้แน่เลย
แต่มันโคตรพุ่งเลย แต่ว่าแบบแต่ว่าแบบการแบบเบรกมันแบบมันเบรกไม่อยู่อะ แบบ
เดี๋ยว
แล้วคือแบบเนี่ยเห็นไหมรถแม่งสั้นโดนนิดโดนหน่อยแม่งก็เป๋ละ
เนี่ย
โอ้สองรอบ โอ้ถ้ามีรถนี่ตรงนี้ใช้ได้เลยเนี่ย
ไม่มีการอ้างแล้วเนี่ยแต่แซ่อ้างไม่ได้แล้ว มีแต่
แต่ว่ามันเล่นได้แค่
อ้างเรื่อง performance
มันอ๋อถนนมันไม่ได้ใหญ่อะมันเล่นได้8 คน
น่า
เออ
น่าเอาเซนติเนียมาวิ่ง ลองดู
เออ รอบหน้าเอาสติเนียกัน
ไม่เคยลองมาวิ่งเลย เวียโซมันเวียโซมันโดนเนินแม่งปัดแหละ มันมีดีแค่เร่งไว เลี้ยวก็ไม่ค่อยดีแหละ <coughs>
ผมภาษาอะไรจังวะ แล้วสำนักเดียวกันป่ะเนี่ย
อืม
สำนักเดียวกันไหมเนี่ย เลยเลยเลยมึงผ่อน เบรกอยู่ใน option เสริม่
มันเบรกไม่อยู
ดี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 เลย
งั้นเดี๋ยวมีหลายด่านเดี๋ยวเล่นด่านอื่น
ได้
เออ โอ้โหแม่งขับโคตรยากเลย กูยอมขับเซนติเนียลดีกว่า
อ้าว
ผู้โชว์แน่เลยโอ้โห แม่งจะเลือกไนโอบี นิ้วเบียดไปหน่อย แต่ฮูโจมันเกินไปจริงนะด่าแบบนี้ โอ้โห
1.9 ไมล์ไกลกว่าเมื่อกี้นิดนึง
ไฟเออร์อีกากีแลนด์ เดี๋ยวจากการลองสนามใหม่ในสนามของล็อกสตาร์เนี่ยแอลของพี่ฮาร์สเปเกอร์เนี่ย
อุ้ยเชี่ยนึกว่าไม่โดน checkpoint เฮ้ยอะไรวะเนี่ย บนเลย โหถ้าเล่นหลายคนน่าจะมัน รถมันแบบ อุ้ย
อ้าว
สาวนิดหน่อย
มีคนไปจากโลกมีคนตายไปจากโลกแล้ว
แม่งเสาอันนิดเดียวก็แห้งละ
อะไรเนี่ย
โอ้แป๊บเดียวจบรอบเลยเฮียรถแม่งแรงชิบหาย โอ้ยชน
มัน tier 3ไง
โอ้ยผมเบาเสียงไว้นี่หว่าโหแม่งแทบไม่ได้ยินเสียงรถเลย
พี่สาวเขารถไฟฟ้าเนี่ย
อุ้ยแม่ง NPC นี่ very high เกือบตาย
อีโรอีโนอิเน่เนี่ย แต่คณะยากบอกเลยผมไม่รู้อีโนอิเน่เนี่ย เอาพระอื่น
มอไซค์บอกว่าทางนี้มันมีทางให้ซัดตรงๆอยู่อะมอไซค์จะได้เปรียบอยู่นะตอนนี้ โอ้ยเฮียด่านอย่างด่านแบบ1.9กว่าแม่งใช้เวลาแค่2 นาทีจบอะ
ไม่แน่นะแต่ไอ้เลขทะเบียนมันแล
อืม
HSW เนี่ย
ตีลิงอะ แต่ตีลิง F40 แล้วก็รถตู้
โอ้แอป โอ้ดูสเตอร์ลิงเด็
เฮ้ยเร่งแรงอยู่
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อไม่รุด
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแต่ ATV โอ้โห
เอ้ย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 
เฮ้ยปาดเฉย
โอ้
เรียบร้อยเลย checkpoint ด้วย
อะไรวะนั่นน่ะ
เหินเหินกระโดด หมุนอีกอ่ะ หมุนอีกโอ้
เฮ้ยคราวหน้าจะไปเที่ยวเหรอครับเห็นรีบ
โอ๊ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
แม่งกระโดดเนินเฉยเลย
เดี๋ยว
เฮ้ยทำไมโอ้ยทำไมรถมันเป๋จังวะ เทียบพลาดแล้วกู
ขับตอนนั้นมันไม่แบบนี้ไม่ใช่เหรอ
ผ่านละ เฮ้ยปกติมันเอ้ยน้องอะไรเนี่ย โอ้โห
ลืมตัว checkpoint
เอ้ยเข้าโค้งแบบไอ้นี่เลย
ต้องเลี้ยว
โอ้ยโอ้ย
เออ ศึกรถนอกบ้านกับรถสปอร์ตมา
ลาย
เออ
ลายรถมัน ลายรถมันต้อง
เฮ้ยมาศึกระหว่างรถบ้านกับรถสปอร์ตดีกว่า
โอ้โหแม่ง เฮ้ยทำไมมันคุมยากจังวะตอนผมเล่นใน free mode มันคุมง่ายกว่านี้อีกอะ
น่าจะเป็นที่สนามนะพี่สนามคุมยากแต่เดี๋ยวปีนลงคงง่ายเงี้ยเหรอ
ไม่แน่ใจ
มันมีบัฟแบบนั้นด้วยเหรอ
ผมรู้สึกว่ารถมันหนักมากเลย ทำไมตอนเล่น free mode ไม่เห็นเป็นเนาะ
อุ้ย
หรือว่ากูเพิ่งตื่น
กระโดดข้ามหัว
จะเป็นไปได้
เฮ้ย
อ่า ยังไม่ฟิตปึงปัง
อุ้ยอุ้ยถอยออกถอยออก
รถขนไม้โอ้ยเกือบแล้วกู ขนไม้มันข้ามมาพอดี
โอ้ยแม่ง traffic ไอ้เหี้ย
31 checkpoint
ดูถูกพลังรถตู้ไม่ได้รถตู้แม่งขับดีด้วย
เฮ้ยมันขับดีเนี่ยทำเป็นเล่น มันไม่ได้เลี้ยวแย่ขนาดนั้น มันอาจจะเบรกไม่อยู่แค่นั้นเอง แต่ top speed มันต่ำมันไฮบริด
หมุนหมุน หมุน
แต่มันเน้นอะไร
อุ้ยอุ้ยเลี้ยวเร็วไปโอ้โหเรียบร้อยเลย เสียหลักบ่อยจัด
มันเป็นรถเน้นมันเป็นรถเน้นแบบออกโค้งปุ๊บแล้วก็เร่งแล้วก็พุ่งเลยอะ
ลงข้างทางอีก
เสียหลักบ่อยมากเลย
เอ้ยปกติมันขับง่ายกว่านี้ไม่ใช่เหรอวะ
เออทำไมผมรู้สึกไปเองเหรอวะมันขับยากจังวะ
มันเป็นทางแบบไอ้นี่เปล่าทางมัน slope
ท้ายมันออกตลอดเลยว่ะ
ทางมัน slope เยอะเปล่าไม่รู้แฮะ
มันเป็น ทางสล็อตมันเยอะเออ
ผมว่าไม่น่าใช่นะ รถมันไม่น่า
เอ้ย
feel เหมือนขับ
จะขับแย่อย่างเงี้ย
feel เหมือนขับถนนพระรามสองอ่ะโอ้ไม่ใช่
โอ้โหไว้อะ
ลองเอาไปขับ free roam เส้นนี้ไหม ไอ้เส้นแถวเนี้ย
เออขับพี่รถเส้นนี้ดูพี่เออ โอ้ย เมื่อกี้มีการหิวข้าวเข้าบ้านนิดนึง
สองรอบด้วย
โอ้สองรอบโคตรไกล tier สอง
เราเวลี่ไฮด้วยโอ้โห
แต่ tier สามไม่แน่
ใช่ครับพี่
เนินลอยเนินเหิน
โอ้แต่เนินเยอะจริง
อาจจะเป็นเพราะเนินก็ได้นะ
โอ้ย
ใครจะรู้
แล้วคือ NPC บังลายแม่งนึกว่าเล่นเดอะคู NPC แม่งบังลายรถ
เอ้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรถเป๋รถเป๋
ลอยง่ายขนาดนี้เนี่ย
อุ้ย
สเตอร์ลิงรถมันเตี้ย ขึ้นฟุตบาทมายังขูดอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห ทำได้ไงวะแม่งข้ามหัวแบนชี นี่หน้ามันทำเวลาในสนามไวที่สุด ไวกว่าแอตตัน แม่ง นี่มันรถแบบ sleeper ของแท้
ไม่ลอยข้ามหัววะ
โอ้โหแล้ว NPC เลี้ยวแม่งยังกะแม่งเหมือนในฟรีลมเปียบ
ตูดออกบ่อยชิบหาย
รถเก่าทำใจ
โอ้ยแล้วมึงจะอยู่ทำเหี้ยอะไรเนี่ย
เราไปชนทีเดียวกับผมเลย
โอ้โหกูจะเลี้ยว แม่งก็ขวางเลี้ยวอีกโอ้โห
ที่เดียว แม่งที่เดียวกันแน่
สุดยอด
เออรถจอดอะไรวะเนี่ยเดี๋ยว
รถดีเกิน
บอดบ่อยอะดิ โอ้ ปกติมันคุมง่ายกว่านี้ไม่ใช่เหรอวะ หนักหนักว่ะ ไม่รู้โดนด่านบัฟนี่นะ
นะ
ถนนไม่นี่ถนนด่านนี้มันนี่ด้วยป่ะ
ไหววะ
โอ้โหเดี๋ยวในบีมัน ไม่มันพุ่งขนาดนี้ โอ้โหแม่ง
ชนชน
NPC สกัดลาย โอ้โหมันเลี้ยวตรงๆได้แม่งติด NPC เฮ้ยมึงจะออกซ้ายทำไม คว่ำเลยกู โอ้โห ขับรถไม่เป็น แม่งอยู่ห่างกันเป็นเนตแม่งยังอุตส่าห์สะบัด มันยังอุตส่าห์ชน คิดบล็อกเกมนี้แม่ง อุ้ย โอ้โห โอ้ยบังลาย
เป๋เป๋
อื้อหือเบรกขนาดนี้แม่งชนต้นไม้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเราที่เครียดยังไงไหวไหมเนี่ยเป๋เป๋ เป๋นี่เป๋
โค้งเยอะเกิน
อ่าอ่าอ่าเราที่เครียดอ่าอ่าอ่าเราที่เครียด ที่เห็นกันตาย เออเออเออ เอาผมได้กระบะ
โอ้โห ได้อะไรอ่ะเอ้ยมันอ่านว่าไงลาอะไรนะ
ไอ้กระบะ
ลาคอเกต
ลา
คอเกต
448 6กับอะไรวะนะ
คอเกต ลาเคอร์เลลาเคอร์เล
LA LA เคอร์เลตอะ
ลาเคอร์เล รถที่ขับไอ้ที่แปรงฟันได้ในตัวอันนั้นคอเกต
โอ้เฮียนึกว่าลงทางดินหลอนเลยกู โอ้ยโอ้ย กูขอโทษ
แบบเราไม่ทันเหรอ
เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
โอ้ยระเบิดเลยอะอะไรวะ
โอ้โห ชนแรงเกิน
อ่ะรอรอรอ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปเลย เอาทำไม
เฮียมันแม่งนั่นรถกระบะนะเว้ย
เฮีย ชนผมทีเดียวระเบิดไปเลย
แม่ง ชนระเบิดเลยทำไมมันโหดจังวะ
<chuckles>
เขาเอาเกาะออกเหรอ เขาใส่เกาะออกเหรอ
ไม่นะผมใส่กรอบปกติ
ทำไมมันระเบิดตุ้มเลย
เฮียรถแม่งแรงเฮียขนาดนั้น
นั่นสิ
ทำไมรถมันแรงขนาดนั้น
ตั้งแต่ผมขับรถมาผมไม่เคยเห็นใครชนแล้วแบบระเบิดอะเอ้าแล้ว traffic ไม่มี
เออแล้วแบบ แล้วคือแบบรถแบบคันกระติดเดียวชนรถกระบะ
ไม่ได้บอกทราฟิกกันดิ
ชนคนละ รถ ชนรถกระบะแบบ
เมื่อกี้ไม่ได้ปรับนะไม่ได้ดูแสดงว่าสนามนี้เซตมาไม่มี
รถกระบะแบบ ตีลังกา
traffic อะ
ไม่จอบรู้สึกอืด
ไม่ผมไม่รู้ว่าผมคิดเองว่าทำไมเวลาในจอมันรถมันอืดลงก็ไม่รู้
ๆคงน่าจะจริง
แม่ง ครับเทิร์น
ผมไม่ได้รู้สึกเหมือนพี่คนเดียว
โอ้มันพุ่งอยู่เนี่ยเข้าโค้ง
รู้สึกน่าจะรู้สึกเหมือนกันอ่ะ
ตอนเล่น free roam ก็จะแบบนึงตอนเล่นแข่งก็อีกแบบนึงนั่นนะ
คล้ายๆกับตอนเล่น XO ในจ็อบกับเล่น Vivil ในจ็อบอะ
หืม
จะเห็นความต่าง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
XO ในจ็อบแม่งแรงกว่า Vivil Custom แต่ใน free mode อะ XO นี่กินฝุ่นเลยผมบอกเลย
มาแป๊บ
อ่ะไปไหนอะ
เน็ตเวิร์น่ะ
ใส่ในธุระเข้า